You better love me again. You better love me again.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ คลิปในวันนี้เราก็มาอยู่กับช่วงของ Roblox S.T.N News กันอีกแล้วครับ ก็ Survive the Night ก็ได้อัปเดตนะครับ เป็นเวอร์ชัน 2.3.9 นะครับ คือเมื่อ 5 วันที่แล้วมันก็อัปเดตนะครับ พอมาถึงวันนี้มันก็อัปเดตอีกรอบนะครับ คือคาดว่าเขาน่าจะอัปเดตอาทิตย์ละครั้งเนี่ยครับ ก็ถือว่าดีมากๆเลยครับสำหรับอัปเดตอาทิตย์ละครั้งนะครับ ก็สำหรับอัปเดตเนี้ยก็น่าจะไม่ใช่อัปเดตใหญ่อะไรมากครับ ก็มีของเพิ่มมาไม่ค่อยเยอะหรอกครับ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็มาดูกันเลยครับ มาที่อัปเดตแรกครับ มีสกิน Slasher อันใหม่นะครับ ก็คือตัวนี้เลย ชื่อว่า The State Shield นะครับ หรือก็คือ SCP-173 นั่นแหละ ก็ตัวนี้นั้นพอผมนั้นลองดูหน้าตาโมเดลมันเต็มๆ คือร่างกายมันดูแบบเละมากๆเลยอะที่มันแปลกก็คือขามันเป็นแมงมุมนี่แหละ คือผมจำได้นะ 173 คือขามันจะไม่เป็นแมงมุมนะครับ คือมันจะเป็น2ขาเนี่ย ขาเหมือนคนนี่แหละ ซึ่งไอตัวเนี้ยดูรูปร่างแล้วคือแบบมันเหมือนมันใกล้จะพังเต็มที่แล้ว โดยเฉพาะส่วนแขนส่วนหน้าอกอะไรพวกเนี้ย แต่ส่วนลำตัวลงมามันเหมือนกับมันก็ไม่ได้มีการผุพังอะไรมากครับ ก็สำหรับตัวนี้นั้นขายอยู่ใน store โหมด featured ครับ ราคา 500 บาทนะครับ ใครสนใจก็สามารถไปซื้อกันได้นะครับ มาที่อัปเดตต่อมาครับ ก็เพิ่มของเข้ามาเล็กน้อยครับ อันแรกเลยก็คือมีสกินเกียร์มา 5 แบบ อันที่ 2 มี perk ใหม่มา 3 แบบ อันที่ 3 มีสกินไฟมา 3 แบบ แล้วก็อันสุดท้ายมีสกินหลุมศพมา 2 แบบนะครับ อัปเดตต่อมาครับ ใน store โหมด featured ครับ มีของมาขาย 3 ชิ้นนะครับ อันแรกเป็น Boxy Cola ครับ เป็นสกินของ Bandage นะครับ ก็สามารถ heal ตัวเราได้นั่นแหละ อันที่ 2 เป็นสกินไฟครับ ชื่อว่าโยไค แต่ไอ้คำว่าโยไคเนี่ย พอผมได้ฟังครั้งแรกผมรู้สึกคุ้นๆมาก มันเหมือนมาจากอนิเมะเรื่องโยไควอทหรือเปล่า ไอ้คำว่าโยไคเนี่ย อันที่ 3 ก็ไอตัวนั้นนะครับ The State Shield นะครับ ก็หากใครสนใจของ 3 ชิ้นเนี่ย ก็สามารถมาซื้อกันได้ครับ ชิ้นหนึ่งราคา 500 บาทนะครับ มาที่อัปเดตสุดท้ายของวันนี้ครับ ใน Murch Plus มีของใหม่มาขาย 2 ชิ้นนะครับ อันแรกเป็น Murch Helmet นะครับ ก็จะเป็น hood ของ Murch นี่แหละ ซึ่งมันเป็นเกียร์กั้นหายใจนะครับ อันที่ 2 ก็จะเป็น perk ที่ใช้ควบคู่กับ Murch Helmet นะครับ ใครสนใจของ 2 ชิ้นนี้ก็สามารถมาซื้อได้ที่ Murch Plus นะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดครับของคลิปในวันนี้ ถ้าเกิดผมพูดผิดพลาดตรงไหนและข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรกับคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมมาเข้า Discord ผมด้วยครับ ก็มีสมาชิกไม่ค่อยเยอะอะไรหรอกครับ คลิปในวันนี้ก็มีแค่นี้ครับ บ๊ายบายครับ